สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ในเกม DayZ นะครับ วันนี้ จะมาสอนนะครับ ในเรื่อง การที่จะเข้าไปในเขตที่มีรังสีนะครับผม ตัวนี้เป็น mod Rad Zone นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะต้องมีอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องมีนะครับ อันดับแรกนะครับ คือชุดนะครับ ชุดแบบที่ผมใส่นะครับ ที่ต้องมีก็คือ NBC Jacket นะครับ ทุกอย่างครับที่เขียนว่า NBC นี่ก็คือสามารถกันรังสีได้นะครับ ที่เราต้องมีก็คือเสื้อ มีกางเกง มีฮู้ดนะครับ มีหมวก มีหน้ากากแก๊ส มีถุงมือ แล้วก็มีรองเท้า หน้ากากนี่จะมี option เสริมนิดหน่อยนะครับ จะต้องมีตัวฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้สามารถอยู่ได้ 45 นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเวลาเพื่อนๆไม่ใช้เนี่ยเพื่อนๆก็ถอดออกไว้ก่อนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ สิ่งที่ต้องมีอีกก็คือ เครื่องมือวัดต่างๆนะครับ เครื่องมือวัดต่างๆนะครับ มาเริ่มตัวที่หนึ่งครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ไอตัวเครื่องนี้ไอเครื่องนี้นะครับ ลักษณะหน้าตาอย่างเงี้ย ไอโซว่าเนี่ย เครื่องมันเนี่ยเขาบอกว่า เอาไว้วัดระดับรังสีเนี่ยที่ติดอยู่บนเสื้อผ้านะครับ ทำไมเราต้องวัดนะครับ สมมุติว่าถ้าเสื้อผ้าตัวนั้นอ่ะ มันติดรังสีอยู่เนี่ย แล้วเราไปใส่เนี่ย แล้วอยู่ดีๆ เลือดเราลด สุขภาพเราลด ทุกอย่างเราลด แล้วก็ตาย ให้เพื่อนๆ เนี่ยตั้งข้อสังเกตได้แล้วว่าเสื้อผ้าของเพื่อนๆอ่ะ ติดรังสีอยู่ วิธีการวัดนะครับ อันดับแรกเปิดเครื่อง แล้วเราก็ลากเสื้อผ้าที่เราสงสัยเนี่ย สมมติผมจะวัดกระเป๋านะ วัดกระเป๋า กระเป๋า โอเค ปลอดภัยไม่มีรังสีติดอยู่นะครับ แล้วพอมาดู พวกนี้บ้างล่ะ ผมเพิ่งเข้าไปในเขตรังสีมานะครับเมื่อกี้ ลองวัดดู เนี่ยครับ มีรังสี8นะครับ เห็นไหม แต่ถ้าเกิดมีแค่นี้อาจจะยังไม่เป็นอันตรายมากครับ แต่ถ้าเกิดมีเยอะเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายได้ บางชิ้นเนี่ย ถ้าเกิด ให้เพื่อนๆดูว่าสมมติเห็นหน้ากากแบบนี้ drop อยู่ เพื่อนๆไปหยิบมาใส่อยู่ดีๆก็ตายเนี่ย แปลว่าตัวนั้นมีรังสีใช่ไหม ผมเคยไปวัดเล่นๆดูนะครับ กับเพื่อนๆ มันจะได้ รังสีติดอยู่ที่ประมาณ4ล้านกว่า โอเคนะครับ เครื่องมือแรกผ่านไป เครื่องมือที่2 Opal ตัวนี้นะครับ สามารถวัดเลือด เราเนี่ยว่าเราติดรังสีหรือเปล่า เราลองวัดดูนะครับ วัดเลือด โอเค ตอนนี้ตัวเราไม่มีรังสีในเลือดนะครับ สามารถวัดให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนได้นะครับ ต่อมาตัวที่3ตัวนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย มันเอาไว้ใช้วัดว่าตรงที่เราอยู่นั้นนะมีรังสีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูในเขตรังสีปึ๊บ อ้าว เข้าเขตรังสีแล้ว เห็นไหม มันจะมีเสียงเตือนแบบนี้นะครับ ขึ้นมา แปลว่าเนี่ยเราเข้าเขตรังสีแล้วไอตัวเลข3นี่ก็เลข3เลข4ข้างล่าง มุมขวาล่าง ที่จะมีเลข8เลข4ครับ ไอเลขข้างล่างนี่ก็คือระดับรังสีนะครับ ส่วนเลข8นี่น่าจะเป็นระดับที่มันติดอยู่บนเสื้อผ้าเรานะครับ เนี่ยเห็นไหม ไอเลข8นี่ก็คือที่มันติดอยู่บนเสื้อผ้าเรานะครับโอเคปิดไป ส่วนตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เปิดเครื่อง ตัวนี้จะวัดเลือดได้ วัดเลือดเหมือนตัวสีแดงๆเมื่อกี้ครับ แล้วก็สามารถวัดพื้นที่ได้ว่าตัวนี้มีเป็นเขตรังสีหรือเปล่า เห็นไหมครับ มันจะมีเลข5เลข4ข้างล่างอะครับ มุมขวาล่าง เรามาดูมันจะคล้ายๆตัวสีแดงอะครับ แต่สีแดงอะมันจะไม่บอกว่าตัวนี้เป็นเขตรังสีหรือเปล่า มันจะบอกแค่ว่าบนชุดเราเนี่ยมีรังสีเท่าไหร่ แล้วก็สามารถวัดในเลือดเรามีรังสีเท่าไหร่ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ น่าจะประมาณนี้ เท่าที่ผมลองดูมานะ ต่อมา ถ้าสมมุติเราติดรังสีแล้วเนี่ย ชุดเราปนเปื้อนเนี่ย รังสีเนี่ยเราจะต้องทำยังไง สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือนี่ครับ จะเป็นชุด shower นะครับ ให้เราตั้ง ครับ โอเค จะเป็นลักษณะนี้ ต่อมา ให้เอาถังน้ำนะครับ มาใส่ ถังน้ำโดยการ ตัวนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ย ถ้าเกิดเป็นถังน้ำมันธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นแก๊สโซลีนใช่ไหมครับ แต่ถ้าถังน้ำที่เราต้องใช้มันจะต้องเป็น water ใช่ไหม วิธีการก็คือเนี่ย ถ้าเรามีถังแก๊สโซลีนเนี่ย ถ้าเราแบบไม่มีถังน้ำนะ มีแต่แก๊สโซลีนให้เรามองพื้นครับ แล้วเราก็เทออก เห็นไหมครับ มุมซ้ายล่างมันจะขึ้นว่า MP นะครับ ก็คือให้เทออก เทออกให้หมดครับ แล้วก็ไปตักน้ำ ตามเมืองหรือตามบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค สมมติผมไปตักมาเรียบร้อยแล้ว ผมตักมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาใส่ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะวัดรังสีดูอีกทีนะครับ ว่าตามเสื้อผ้าผมเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ มี8นะครับ ถุงมือก็8เสื้อมีเท่าไหร่ เสื้อก็มี8นะแปลว่าทุกอย่างน่าจะมี8นะครับ ต่อมาผมจะมาล้างตัวนะครับ วัดปืนได้ไหมลองวัดปืนดู วัดปืนด้วย โอเค ปืนไม่มี ก็มาล้างตัวนะครับ แล้วเราก็วัดดู โอเค 0แล้ว แปลว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเค 0 0 โอเค น่าจะโอเคแล้ว ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ชุดอย่างเงี้ย แบบใส่ครบชุดนะ แล้วแบบว่า มีเสื้อผ้าทุกชิ้นเนี่ยมันปนเปื้อนรังสี แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ชุดอย่างเงี้ยครบชุดอ่ะ มันจะไม่เป็นอันตรายครับ แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆใส่หน้ากากแก๊สที่ติดรังสี แต่ชุดอื่นเนี่ยไม่ใช่ชุดแบบว่าเป็นเสื้อผ้าธรรมดาเฉพาะหน้ากากเท่านั้นที่ว่า สามารถกันรังสีได้ อย่างนั้นแหละครับ เพื่อนๆจะเป็นอันตราย